สวัสดีครับผมกับตอนนี้ครับผมเนาะผมก็อยู่ที่ เมรุครับผม วัดป่าอยู่อำเภอบึงโขงหลงครับผมเนาะ มางานศพปู่ลานโพธิ์ครับผมนี่ครับ บรรยากาศครับผมอยู่ที่ เมรุครับผมเนาะ หลังจากที่แห่มาแล้วครับผม มาส่งสการปู่ลานโพธิ์ครับผมเนาะเป็นครูบาอาจารย์ครับผมนี่ครับ มากับทีมงานครับผมหมด channel เดือนสกาวครับผมเจแดง บทหมัดครับผมเนาะสายฟ้าครับผม แต่เมื่อนี้ครับผมเนาะจะพาแฟนคลับมาเบิ่งครับผมมา เลขฝาโลงของปู่ลานโพธิ์เป็นตัวใดครับผม เพราะว่า ผมเห็นแม่ทายแล้วครับผม กับเลข รถแห่ครับผมเนาะ รถขนโลงศพครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับผม มาไก่ครับผมเนาะอำเภอบึงโขงหลงครับผมจังหวัดบึงกาฬเมื่อนี้ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ จะพาแฟนคลับมาเบิ่งครับผม เลขฝาโลงครับผม ตัวเดียวพอ มึงเลขครับผม เลขฟ้าครับผม เลขฟ้าเพิ่น อ๋อ
695
693ครับผม
แม่นบ่
ครับผม
693เนาะ
693 ผมว่า
แต่มันคือสองมันคือเลขสอง
ครับผมคล้ายๆสองก็พอเนาะ
ใช่สองหันได้นี่
ครับผม นี่ครับ
6กับ9มันตัวเดียว
นี่ตัวนี้ตัวนี้สอง แต่หกเนาะ
อันนี้เบิ้งท่านี่
มันจริงคือเลขเจ็ดที่นี่นะ
ครับผมพอครับนี่ครับ693ฟังนี่ แล้วก็ฟังนี่เป็น
392
392ครับผมเนาะ293ครับผมกลับไปกลับมาครับผมเนาะ นี่ครับผมนี่ กลับหน้ากลับหลังครับผม
มือใส่มากก็แบบนี้ครับเส้นนี้
693หรือว่า673ครับผมเนาะ นี่ครับ
มาขวางหน่อยนะมาขวางหน่อยไทยให้มันนะ น้ำมันไม่จะนอนได้นี่
ผมว่าเป็น693ครับผม นี่ครับผมเนาะกำลังจะ มาชุ่มเพลิงครับผม นี่ครับผมเดือดสกาวครับผมเนาะ มาส่งครูบาอาจารย์ครับผม ทุกคนครับผมต้องมีมือนี้ครับผม เขาวางสินะครับผมเนาะ อย่าประมาทการใช้ชีวิตครับผม ไปบ่กลับครับผมหลับบ่ตื่นฝืดหมมีครับผม เป็นสัจธรรมของ มนุษย์ครับผมเนาะเป็นทุกคนครับผมนี่ครับ เพื่อปูแห่งโชคครับผมเนาะเลขฝาโลงก็เป็น ผมเห็นเป็น693ครับผม จะมาเบิ่งรถแห่ครับผมรถขนศพมากครับผมเนาะ รถขนลงมากครับผม ทะเบียนยังนอกครับผมเนาะนี่ครับ693แต่นี่ครับผม รถขนโล่งครับผมเนาะ ของปูล้านโพครับผม นี่ครับผม1183ครับผมเนาะนี่ครับ1183ครับผม รถขน โลงศพครับผมเนาะ1183ครับ นี่ครับ
อาจารย์นิมนต์นะครับ อาจารย์ครับนิมนต์นิมนต์ครับ
ก็ตามนี้ครับผมเนาะก็ มาส่ง ปูครับผม ขึ้นสวรรค์ครับเมื่อนี้
ใกล้เดือน6แล้ว
ครับ
ขึ้น
เอาบานเลย เอา บ่ไป อ๋อ เอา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  อ๋อครับผม ครับผม เลื่อนกลับไปกลับมาครับผมเนาะ อ๋อ ครับผม เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาครับผมเด้อ พบพ่อทุกคนครับผม วันนี้ก็มาส่งปูครับผม เสียใจมากครับผมเนาะ เพราะว่าปูสึกมาแค่ปีกว่าครับผมสึกมาปีกว่าเอง ปู เสียแล้วครับผม มือก้อนนี่ครับผม ปูดังมากครับผมเนาะ เจ้าของตำรับ เจ้าของต้นตำรับ กระจับเงินกระจับทองครับผมนี่ครับกำลังวาน ครับผมกระพึกครับผมเนี่ย ปูเอ้ย ขอให้ปูไป สู่ องค์สวรรค์เด้อปูเด้อ บททุกข์บทโศกนะครับผมเนาะ กลับมาส่งปูมันครับผม เลขฝาโลงครับผมเนาะเป็น693ครับผมเลขฝาโลง เลขรถขนโลงศพครับผมก็มี1183ครับผมก็ตามนี้ครับผม จากทายเห็นแฟนคลับทางช่องเบิงครับ เพราะว่าครับผม ทุกคนก็ต้อง มีมือนี้ครับ ครับ แม่เพชร เลขฝาโลง
693
693ครับผม
จ้าเอ้ย
<laughs>
มันถือใจสันเลยเนาะ
ถึกใจบ่93นี่ครับผมเนาะ มาส่งปูขึ้นสวงสวรรค์ครับผม ก็จะเดินทางกลับครับผมสกลนครครับผมเนาะ หมดแรงครับผม หลังจากเสร็จพิธีครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีครับผมเนาะ นี่คือ ความจริงครับผม ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับผม อยากให้แฟนคลับทั้งช่องครับผม อย่าประมาทครับผมเนาะ ความตายแขนข้อทุกบาทย่างครับผม นี่ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม